วันนี้มาชมฤาษีสวยๆกันครับผมนะสีสดงดงามแบบนี้ครับฤาษีผสมครับผมเป็นไม้โชว์ใบไม้จัดสวนได้ดีเลยทีเดียวครับนะไปแต่งหน้าบ้านหน้าเรือนกันได้เลยวันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษครับในราคาเพียงกระถางละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีนะครับในกระถางแปดนิ้วครับพุ่มสวยๆแบบนี้มีอะไรกันบ้างเรามาดูกันครับผม เริ่มจากกระถางนี้กันก่อนเลยทีเดียวครับนะเป็นสีสวยครับนี่เข้าสีสีสวยแบบนี้แล้วฟอร์มพุ่มแน่นๆแบบนี้ครับผมนะมีหลายยอดหลายกิ่งกันเลยทีเดียวครับผมน้องพร้อมที่จะโตพร้อมที่จะสวยไปเปลี่ยนกระถางสวยๆให้น้องได้เลยครับต้นนี้ต้นที่หนึ่งนะครับผมนะสนใจต้นที่เท่าไหร่ก็แจ้งกันมาได้เลยครับกับฤาษีผสมสวยๆแบบนี้ครับบอกหมายเลขต้นมาได้เลยครับผมนะนี่เป็นไม้ที่เลี้ยงดูง่ายครับนะสีสวยแบบนี้ต้นที่หนึ่งครับ ต้นนี้ต้นที่สองนะครับผมนะความสวยความงามนั้นแหมยิ่งเข้าสียิ่งสวยครับสีนี้สวยมากเลยนะมีลายสวยมากแบบนี้กันเลยทีเดียวครับผมนะในราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับส่งนี่ทั้งกระถางกันไปเลยทีเดียวมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับผมนะใครสนใจก็เอากันไปได้เลยต้นนี้ต้นที่สองครับฟอร์มพุ่มแน่นๆกันเลยทีเดียวครับ ตามด้วยกระถางนี้ครับผมนะนี่สองสี two in one ไปเลยทีเดียวครับสองสีในกระถางเดียวกันครับนะเอามีใครรับก็เอาไปได้เลยครับนะสวยๆแบบนี้ครับผมนะหนึ่งห้าศูนย์จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางสีสวยๆแบบนี้ไม่ควรพลาดครับผมนะเอากันไปครับนี่ไม้กำลังสวยกำลังงามนะฮะนี่ไว้กลางแดดกลางแจ้งได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม ต้นนี้ลำดับที่สามนะครับผมนะเป็นต้นที่สามใครรับก็เอาไปแจ้งลำดับต้นมาได้เลยครับต้นที่สามครับผม กระถางนี้กระถางที่สี่ครับกระถางที่สี่นี่พิเศษหน่อยครับกระถางนี้นะ เป็นไซส์สิบเอ็ดนิ้วครับผมนะนี่ฟอร์มใบดูฮะกิ่งก้านสาขาเยอะเลยทีเดียวกระถางสิบเอ็ดนิ้วครับผมนะในราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีมีใครรับก็เอากันไปได้เลยครับในกระถางใหญ่ๆแหมฟอร์มพุ่มใหญ่มากเลยครับต้นนี้ใครได้ไปถือว่าผู้โชคดีเลยนะฮะนะไม้แต่ละต้นแต่ละกระถางครับมีเพียงกระถางเดียวเท่านั้นครับผม เป็นกระถางที่สี่นะครับ กระถางนี้เป็นกระถางที่ห้าครับกระถางที่ห้านี่สวยๆแบบนี้ครับ two in one นะครับผมนะสองสีในหนึ่งกระถางครับนี่ทำฟอร์มไว้ให้แล้วครับนี่ไปดูแลให้สวยๆกันเลยทีเดียวครับผมนะกับฤาษีผสม ราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับ นี่คือกระถางที่หกครับผมกระถางที่หกนะฮะเป็นไม้สวยๆแบบนี้ครับกระถางที่หกนะสีสวยมากนะฮะยิ่งเข้าสีเนี่ยโอ้โห นะแม่พันธุ์หลังบ้านนี่โคตรงามเลยพี่น้องเอ๋ยไม่รู้จะพูดคำไหนดีฮะนะอ๋อมีใครรับก็เอาไปครับนะกระถางที่หกครับต้นนี้ฮะนะได้ส่งทั้งกระถางนะครับมีเก็บปลายทางแบบนี้รับไปจ่ายตังหน้าบ้านหน้าเรือนรับต้นไม้ปุ๊บจ่ายตังปั๊บอย่างนั้นสบายใจกันเลยทีเดียวครับผม กระถางที่เจ็ดครับใบใหญ่ๆนะครับผมนะนี่ถ้าอยู่ในร่มนะเขาจะออกสีเข้มๆครับถ้าอยู่กลางแดดเนี่ยเขาจะแดงสวยกันเลยทีเดียวใบใหญ่ลายสวยครับผมนะต้นนี้แล้วดูขอบใบสิครับแหมเล่นลวดลายได้สวยมากครับผมนะราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับนะเอาเบอร์โทรฮะศูนย์หกสาม หกเก้าเจ็ด สี่หกหกสี่นะครับ add ไลน์ add เบอร์มาได้ครับนะเอาไลน์ไม่ได้ฮะ add เบอร์มาได้ครับผมนะโทรเบอร์ได้โทรเบอร์นะฮะเบอร์นี้ได้เลยหรือ inbox มาได้เลยครับศูนย์หกสาม หกเก้าเจ็ด สี่หกหกสี่ครับผม ตามด้วยต้นนี้ครับกระถางที่แปดครับแหมกระถางที่แปดนี่สวยนะฮะดูฮะพุ่มแน่นๆครับผมนะนี่หลังบ้านนะแม่พันธุ์โอ้โหใบสวยมากครับผมนะแล้วยิ่งโดนสีครับเข้าสีนะโดนแดดเข้าสีครับสวยไม่บรรยะบรรยังเลยทีเดียวครับเพราะว่าลักษณะใบฟอร์มใบเขาสวยมากครับผมต้นนี้ฮะนะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับมีบริการเก็บปลายทางต้นนี้กระถางที่ แปดนะครับผมนะแหมนึกนานไปหน่อย <laughs> เอาต้นต่อไปครับผม ช็อกโกแลตครับผมนะช็อกโกแลตนี่สวยๆเอาไปได้เลยครับทำทรงพุ่มให้คุณแล้วครับน้องพร้อมที่จะโตนะฮะใบฟอร์มแน่นๆกิ่งแน่นๆกันไปเลยทีเดียวครับช็อกโกแลตครับผมนะหนึ่งห้าศูนย์จัดส่งฟรีครับ ในช็อกโกแลตต้นที่เก้าครับผมนะใครรับก็เอาไปได้เลยช็อกโกแลตต้นที่เก้าครับ ต่อไปถึงเวลาของไม้แคระแล้วนะครับผมนะไม้แคระครับนี่ฮะนะในราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีครับนะถ้าเข้าสีนี่สีจะแดงสวยครับผมนะเป็นโกศลแคระครับนี่ต้นที่ ที่เท่าไหร่ฮะ ต้นที่สิบนะครับผมนะใครรับก็เอาไปได้เลยครับไม้แคระต้นนี้ต้นที่สิบครับผมนะไปจัดไปแต่งสวนให้สวยๆเลยทีเดียวครับนะเอาต้นต่อไปครับ ต้นนี้ต้นที่สิบเอ็ดนะครับผมนะสีเขียวเหลืองแดงครับนะเป็นไม้แคระนะครับนี่สวยๆแบบนี้ฟอร์มใหญ่นะฮะไม้แคระนี่ต้นนี้ไปเปลี่ยนกระถางสวยๆให้น้องได้เลยทีเดียวครับนะใครที่ชอบไม้แคระครับสำหรับฤาษีผสมนะเป็นไม้มงคลที่สวยงามอีก ชนิดหนึ่งนะครับผมนะไม่แพ้ไม้ชนิดอื่นกันเลยทีเดียวครับต้นนี้ ต้นที่สิบเอ็ดนะครับผมนะใครรับก็เอาไปได้เลยครับผม ตามด้วยต้นนี้ต้นที่สิบสองครับสิบสองฮะนะอ่ะนี่ ต้นนี้เลมอนครับผมนะเลมอนต้นที่สิบสองนะไปจัดแต่งทรงพุ่มให้สวยกันได้เลยทีเดียวครับต้นที่สิบสองนะครับใครที่สนใจต้นไหนก็แจ้งมาได้เลยครับ วันนี้นะฮะนี่สิบสองกระถางครับผมนะใครจะได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของครับ สวยๆแบบนี้นะครับนะโปรโมชั่นนะฮะรวมส่งกันไปเลยทีเดียวครับผมนะนะเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ทักทายมาได้ศูนย์ หก สาม หก เก้า เจ็ด สี่ หก หก สี่นะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับผม